ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ แล้วไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นนะเนี่ยตื่นเต้นก่อนแล้วผมจะทำก็เลยเจ๊งเลยนะฮะอันผมพูดแบบนี้เขาตื่นเต้นไปแล้วใช่ไหม
โอเค
น่ะ
เฮ้ย
วันมะรืนนี้แล้วนะครับ
โอ้ยไม่เอาสิเราอยากมาที่นี่ตั้งนาน
วัน มะรืนนี้แล้วจะเจอกันนะแล้ว
ไม่
ก็มันล่อซะขนาดนั้น
คุณผู้ชมครับ
โอ้ย
ยัง
ก็นั่นไงนี่ไงนี่เข้าใจยังอ่ะเข้าใจยังอ่ะ วันมะรืนนี้แล้วนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
บุกเซ็นทรัลพระราม 3ตามใจสั่งมาเลยนะครับ
นี่
เจอกันที่ลานกิจกรรมชั้นจีนะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้
เมื่อคุณถามว่าครัวคุณต๋อยต้องอร่อยอร่อยแบบใด
ครับ
ใช่
มีอะไรให้อร่อยคุณต้องไปเพราะมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ใช่
600 กว่าเมนู 60 ร้านค้าและความสำคัญคือเราไปครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องก็จะได้เจอเราตัวเป็นๆวันมะรืนนี้แล้วไปหมดเลยนะครับไปกันที่นั่นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนในวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาบอกกันอีกเป็นเรื่องราวของอาหารซึ่งแบบจริงๆแล้วเวลาไปไหนมาไหนก็อยากจะให้กินกันแต่ที่พอไปถึงเชียงใหม่สิ่งหนึ่งที่เจอนะครับสิ่งหนึ่งที่เจอแบบว่าโอ้โหวัฒนธรรมอาหารเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
อาหารจีนเนี่ยแทรกอยู่ในทุกที่ทุกๆภาคของไทย
ใช่ ใช่ครับ
ทุกจังหวัดเลย
จนเบรนจนรวมตัวกันได้กลายเป็นวัฒนธรรมของอาหารอย่างหนึ่งของไทยไปแล้ว
ครับ
แล้วรู้สึกภูมิใจมากที่คนไทยเป็นคนแบบนี้สังเกตไหมคนไทยไม่รังเกียจอะไรเลย
ใช่
ไม่เคยรังเกียจขนมไทยกินไหมกินขนมฝรั่งกินไหมกิน
กิน
กิน
ขนมจีนกินไหมกินขนมแขกกินไหมกินโอ้คนไทยนี่เหลือรับประทานจริง
กิน กิน <laughs> เราเปิดกว้าง
มันเลยเป็นเมืองที่น่าอยู่ไง
ครับ
เมืองที่ไม่ใช่เอ้ยฉันเป็นคนไทยฉันไม่กินโน่นฉันไม่กินไม่มีทางคนไทยขอโทษนะครับคนไทยนะครับวันพระหยุดไหม
ไม่เอานู่นไม่เอานี่ ไม่ยัง หยุด
วันปีใหม่หยุดไหมหยุดคริสต์มาสหยุดไหม
หยุด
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 ตรุษจีนหยุดไหม
หยุด
หยุด
ตรุษแขกหยุดไหม
หยุด
หยุด
นี่ฮะเราคนไทยเราสบายเราเบรนได้ทุกอย่าง
คุณผู้ชมตอนนี้เยอะไหมประเทศไทยเนี่ยหยุดจะไม่มีเวลาทำงานแล้วครับ
นี่ชอบไหม
ชอบ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกท่านว่าถ้าท่านไปเชียงใหม่แล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านอื้อช่างเซ้งนะครับร้านขนมไข่กาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่ครับร้านนี้อยู่หลังกาดหลวงอยู่ตรงตลาดวโรรสสุดฮิตเลยครับตรงหัวมุมถนนช้างม้อยตัดใหม่พอดีพอดีเลยครับปักหมุดและตามมาอร่อยกันได้เลยครับ อาเหล่ากงนะครับหรือว่าคุณปู่เนี่ยท่านอพยพมาจากเมืองจีนครับและด้วยความที่ท่านเนี่ยมีฝีมือด้านทำขนมติดตัวมาครับจึงเปิดร้านอยู่ที่ตลาดวโรรส แต่พอเกิดเหตุไฟไหม้ครับก็เลยขยับมาเปิดที่นี่ครับนับถึงตอนนี้นะครับก็ขายขนมมากว่า120 ปีแล้วปัจจุบันนี้นะครับรุ่นที่ 4 เป็นผู้ที่ดูแลกิจการแล้วครับที่ร้านนะครับมีขนมโบราณเยอะมากเลยฮะทั้งขนมโก ลูกเต๋าขนมเปี๊ยะสามรส ตุบตับ จันอับเป็นต้นครับแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินขนมไข่โบราณถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับเขาทำด้วยสูตรโบราณขนาดแท้เลยครับใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับมีแค่แป้งน้ำตาลไข่เท่านั้นแต่สัดส่วนและเวลาในการอบเนี่ยต้องเป๊ะครับคนที่คุมไฟต้องชำนาญครับขนมไข่โบราณมันถึงจะนุ่มแล้วก็หอมลงตัวครับ ร้านอื้อช่างเซ้งขนมไข่กาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเปิด 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มวันนี้อยู่ในรายการแล้วครับ
นี่เลยครับและนี่คือขนมไข่ที่พูดถึงท่านผู้ชมฟังแล้วตื่นเต้นไหมผมไม่รู้ว่าท่านตื่นเต้นไหมแต่ผมทำรายการอาหารผมตื่นเต้นร้านนี้อายุ120 ปี
ครับใช่ครับ
ผมตื่นเต้นจริงๆนะฮะ
รุ่นที่ 4 มาดูแลแล้วครับ
100 ปีขึ้นเนี่ยท่านผู้ชม120 ปี ความหอมลงตัวความหวานลงตัวความอร่อยเขาก็ไล่ทำเข้ามาเรื่อยๆแล้วที่ผมพูดว่า เอาขนมอย่างนี้มาทำอุ้ยตายแล้วไม่กินถือว่าผิดเนี่ยเพราะมัน120 ปีท่านดูสิมีทุกอย่าง
ใช่
ให้เลือกสรรนี่
ดูเนื้อสัมผัสดูเนื้อสัมผัสขนมไข่เขาเลย
ดูสิ มันอร่อยมากๆเลยนะฮะมันเป็นความอร่อยที่แตกต่างแล้วมันมีหมดเราตอนแรกเราก็นึกว่าถั่วตัดเนี่ยนะ มันจะมีแต่แบบสุพรรณใช่ไหมไทยๆไม่ใช่ครับอื้อช่างเซ้งก็มีครับนี่ฮะ
อย่าลืมนะครับอื้อช่างเซ้งขนมไข่กาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่เปิด 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเลยครับ
มันอร่อยจริงนะท่านผู้ชมแล้วยังมี ตุ๊บตับแบบของเขาไม่เหมือนตุ๊บตับสุพรรณของเรานะฮะไม่เหมือนนะฮะแต่ผมไม่รู้รสชาติเหมือนแบบผมขออนุญาตทานนิดนึงนะฮะ
ใครไปเชียงใหม่
อร่อยเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อร่อยเหมือนกันเลยอร่อยเหมือนกันไปเชียงใหม่ต้องไป
ใคร ต้องไปนะครับร้านอื้อช่างเซ้งนะครับขนมไข่กาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่เปิด 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับแต่
แต่ถ้าเกิดไปเชียงใหม่ไม่ทัน
ไปเชียงใหม่ไม่ทันอีกไม่กี่วันเราเจอกันที่เซ็นทรัลพระราม 3ครับ
มะรืนนี้ครับ
มะรืนนี้ครับครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลพระราม 3 ลานกิจกรรมชั้นจีนะครับ <laughs> ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้เลยครับ เนี่ยภูมิใจอยู่ดีพูดได้พูดถึงเซ็นทรัลพระราม 3 แล้วก็ยิ้ม
ใช่นี่กินหวานเยอะๆเถอะ สงสัยจะขาดน้ำตาลถ้าจะขาดน้ำตาลนะใช่พักตรงนี้สักครู่ครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ใช่อ่ะ
มันโถหมูตุ๋นซอสโกโก้ครับ คล้ายกับพะโล้แต่มันเข้มข้นแล้วก็หอมโกโก้ไปในตัว
ผมว่าอันเนี้ยกลมกล่อม
ต้อนรับชาวต่างชาติได้
แงะบันออกมาอะไรอันนี้ฉีกไปหมดแล้วครับ ครัวคุณต๋อย